สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Auto Used Car นะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกชนิดนะครับ วันนี้พามาชม เอ่อ D-Max นะครับผม ISUZU D-Max V-Cross ปี สองพันสิบสอง นะครับ ปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองจุดห้า ตัว Z นะครับผม เครื่อง สองจุดห้า ตัว Z V-Cross ขับ สี่ โฟร์ wheel รถเดิมๆนะครับ สีสันหน้าหลังเดิม สีสวยๆ มีเก็บสีมาบ้างนะครับ นิดหน่อย แต่ก็เงาตาแตกครับ หลอดไฟใสๆนะครับ ดวงไฟ กระจังหน้าเงาๆนะครับ ยาง ดันลอปนะครับผมใช้ได้อีกยาวนะครับผมล้อเป็นล้อตัว ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ตัว ปีสิบเก้านะครับ อ่า ชมรอบคันนะครับผม มี V-Cross ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวขับสองจะเขียนว่า Highlander นะครับ แล้วก็ท้ายตัวขับสองจะไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ นะครับ Z วี ดี ไอ วี จี เอส นะครับ เดี๋ยวพามาชมภายในนะครับผม ภายในก็เดิมๆนะครับ แผงประตูกระจกไฟฟ้าออโต้คนขับนะครับ เบาะหุ้มหนังมาใหม่นะครับ เบาะหลังก็ด้วยนะครับ เป็น มีที่พักเข่าด้วยนะครับ นั่งสบายนะครับ ด้านหลังนั่งสบาย ข้างบนก็สะอาดอิงเอี่ยมอ่อง เกียร์ โฟร์ wheel อยู่ตรงนี้นะครับ เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะครับผม เดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์ อ่า ไมล์คันนี้นะครับผม ไมล์แสนแปดนะครับผม หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดกิโลนะครับ แอร์เย็นนะครับผม แอร์เย็น มีที่ล็อกหัวเกียร์มาด้วยนะครับ แอร์เนี่ย manual นะครับ วิทยุนะครับผมเชื่อมบลูทูธได้นะครับผมเชื่อมบลูทูธ เอ็ม พี สาม ได้นะครับ เป็นจอเดิมนี่แหละ นะครับ ก็อันนี้คำแนะนำการใช้ โฟร์ wheel นะครับ เดิมๆ ภายในก็เดิมๆนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ สะอาดสะอ้าน เบาะไม่มีขาดนะครับ อ่าเดี๋ยวพามาดูอ่าฝาท้ายนะครับ อ่าเดี๋ยวพาดูเม็ดอาร์คก่อนนะครับ เม็ดอาร์ค สวยๆเดิมๆเลยนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุ ชนน้ำตัดต่อพลิกคว่ำไม่มีนะครับ รับประกันได้เลย
บอดี้เดิมนะครับผม
บอดี้เดิมสวยๆ อันนี้เติมลมยางนะครับขนาดลมยางว่าควรเติมเท่าไหร่อยู่ครบ
คำเตือนเดิมอยู่ครบนะครับกระจกเดิม
จุดเดิม พามาดู ว่าท้ายเดิมหรือเปล่า
อืม
เม็ดอาร์คนะครับเวลา
เดิม
รูป ก็เดิมนะครับ อ่าไม่มีรอยโป๊นะครับผม สวยๆเลยนะครับ
แม็กไลเนอร์ยังดีอยู่นะครับผม
liner liner ไม่ค่อยผ่านการใช้งานเลยนะครับรถไม่เพียงแสนแปดเท่านั้น ชมห้องเครื่องต่อนะครับผม เครื่อง ดี ดี ไอ วี จี เอส Turbo นะครับ สองจุดห้า นะครับผม เพจเดิมนะครับเพจเดิมหมึกดำ นะครับ
หน้าเดิมๆนะครับ
คานหน้าเดิมนะครับผม
รถไม่เคยขยับ
รถไม่เคยขยับนะครับ ซุ้มในเดิม แก้มเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิม เครื่องใสๆ นะครับ ไม่มีไอเลยนะครับ อันนี้เครื่องร้อนแล้วนะครับผม เครื่องร้อนแล้ว
น้ำไม่ดันนะไม่ไอไม่ดัน
อ่า
ระบบน้ำปกตินะครับ
โอเค
ถ่ายของเสียครบ
ของเหลวเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับผม
รถพร้อมใช้งานนะครับ
คันนี้เปิดราคานะครับผม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับผมจัดเน้นได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวนะครับมีเงินทอนกลับด้วยนะครับผม
ฟรีดาวฟรีออก นะครับออกรถศูนย์บาทนะครับผมเครดิตดี
อ่า
จัดได้เลยนะครับ
มาสนใจก็ดูรถ ที่เมืองร้อยเอ็ดนะครับผมรถอยู่ร้อยเอ็ดสนใจโทรศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สองนะครับ โอเคมีรถสวยๆ ก็สามารถแลกเทิร์นได้นะครับผม หรือว่ารับซื้อด้วยนะครับรับซื้อด้วย โอเคครับ อันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ